ขนมเปี๊ยะอบควันเทียนสดใหม่จากเตา โดยกลุ่มแม่บ้านบึงลาดสวายจังหวัดนครปฐม หอมกลิ่นควันเทียน มีเนื้อสัมผัสนุ่มเนียน ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นอย่างไข่เป็ดมาทำเป็นไส้ ได้รสชาติสัมผัสมันเค็มของไข่แดงเน้นๆ เก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือน ไม่ใส่วัตถุกันเสีย หนึ่งกล่องมี สิบ ลูก ราคาเพียง หนึ่งร้อยสิบบาท
เปิดลึกแก๊งทะลุฟ้าเสียงจากในคุกค่ะ ไร้ใครมาเยี่ยมแม้แต่คนเดียว พ่อแม่ก็เสียชีวิต จากการชุมนุมหลายครั้งของกลุ่มทะลุฟ้าที่หลายคนก็ถูกจับกุมดำเนินคดีส่งตัวเข้าเรือนจำ บางคนก็ได้รับการประกันตัวออกมา ขณะที่หลายคนค่ะก็ยังถูกจองจำ และที่สำคัญควรเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆ ทั้งบางคนก็พบว่ามีปัญหาครอบครัว พ่อแม่แยกทาง หรือไม่ก็เสียชีวิต ล่าสุดค่ะ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาทาง Facebook ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์ข้อความบันทึกเยี่ยมอาทิตย์ทะลุฟ้า โดยระบุไว้ว่า ยังคงแบ่งปันยิ้มให้ทุกคนในทุกวัน แม้ตัวฉันใกล้จะถูกลืม นอกจากนี้ก็ยังมีเนื้อหาบางช่วงที่น่าสนใจ และกลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วม ควรพิจารณาไตร่ตรองหากกระทำความผิดแล้วถูกจับติดคุกว่า เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ทนายความเดินทางไปเยี่ยมทวีเที่ยงวิเศษ หรืออาทิตย์ทะลุฟ้าอีกครั้ง หลังหายป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นานร่วมเดือน นี่เป็นอีกครั้งที่ทนายต้องเข้าเยี่ยมอาทิตย์ โดยการพูดคุยผ่านโทรศัพท์ โดยไม่ได้เจอกับอาทิตย์แม้แต่ภาพเคลื่อนไหวผ่านจอทีวีเช่นทุกครั้ง เพราะเขาเพิ่งถูกย้ายตัวจากแดนสามมายังแดนห้า จึงต้องถูกกักกันตัวไว้ตามมาตรการป้องกันโควิดของเรือนจำ อายุ สามสิบห้า แล้วทำไมถึงมาเคลื่อนไหวกับขบวนการนักศึกษากลุ่มทะลุฟ้าได้ ทนายถามอาทิตย์ด้วยความสงสัย เพราะด้วยอายุที่ต่างจากสมาชิกกลุ่มทะลุฟ้าคนอื่นๆอยู่หลายปี อาทิตย์ได้เล่าว่าเดิมทีตนเองเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อก่อนเคยทำงานเป็นช่างเชื่อมที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี ต่อมาเมื่อตกงานจึงเดินทางเข้ากรุงเทพ ก่อนได้ร่วมทำกิจกรรมเดินจากจังหวัดนครราชสีมา สู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับกลุ่มทะลุฟ้า เป็นระยะทางกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินกว่า สิบห้า วัน เพื่อเรียกร้องให้ประยุทธ์ลาออก และปักหลักนอนชุมนุมข้างทำเนียบรัฐบาล เป็นเวลาอีกกว่า สิบหก วัน ต่อมาเขากับคนอื่นๆได้ถูกจับกุม และสลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม อาทิตย์ยังคงยืนหยัดอยู่ร่วมกับกลุ่มทะลุฟ้าจนถึงทุกวันนี้ การเข้าเยี่ยมครั้งนี้ดูเหมือนว่าบทสนทนาจะไม่มีหัวข้ออะไรให้ถามตอบกันเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อพักหลังนี้แทบไม่มีข้อความหรือจดหมายจากคนอื่นๆฝากไปถึงอาทิตย์เลย จนทนายเองก็กลัวว่าอาทิตย์จะเสียกำลังใจไปเสียก่อน เมื่อถามถึงครอบครัวของเขานะคะ อาทิตย์สูญเสียทั้งพ่อและแม่ไปหลายปีแล้ว ยังคงมีเพียงญาติคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ไกลถึงอุบล ซึ่งอาทิตย์ก็ไม่อยากติดต่อไปเพื่อสร้างความลำบากใจให้กับพวกเขาสักเท่าไหร่ แม้ทนายจะคะยั้นคะยอถามทุกครั้งที่เจอกันด้วยความเป็นห่วงว่า อยากฝากข้อความไปถึงคนที่บ้านไหม แต่เขาก็ปฏิเสธทุกครั้ง เขาไม่เคยฝากส่งข้อความหาครอบครัวของตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่อยากรบกวนพวกเขา ชายหนุ่มตอบด้วยเหตุผลสั้นๆ ในทางกลับกันอาทิตย์เป็นธุระคอยนำข้อความจากเพื่อนผู้ต้องขังคนอื่นๆในเรือนจำที่ต้องการส่งถึงญาติ ฝากทนายไปบอกครอบครัวพวกเขาอยู่เสมอๆ แม้ไม่ใช่ผู้ต้องขังคดีทางการเมือง คนแล้วคนเล่าข้อความและข้อความเล่าที่ทนายต้องสวมบทเป็นผู้ส่งสารเฉพาะกิจ โดยมีอาทิตย์เป็นตัวกลางรวบรวมรับฝากจากเพื่อนผู้ต้องขังหลากหลายคน ซึ่งจำนวนไม่น้อยที่ไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเยียนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุกครั้งที่ทนายถามกับอาทิตย์ด้วยคำถามเดียวกันว่า อยู่ได้ไหม อาหารอร่อยไหม อาทิตย์ตอบเพียงอยู่ได้สบายครับ และบ่อยครั้งที่เขาร้องขอซอสถั่วเหลือง เพื่อเหยาะคลุกข้าวให้มีรสชาติดีมากขึ้นเท่านั้น หมายเหตุหากยังไม่ได้รับการประกันตัวสามารถส่งจดหมายเป็นกำลังใจถึงอาทิตย์ทะลุฟ้าได้ โดยเขียนจ่าหน้าซองถึงทวีเที่ยงวิเศษแดนห้า เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนี่ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับเสื้อยืดนะครับทิศทางไทยหัวใจรักชาตินะครับตัวละประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วท่านใด สนใจนะครับติดต่อผ่านทางเบอร์และก็ทางไลน์ได้ครับ ถือว่า ร่วมช่วยกันสนับสนุน สถาบันทิศทางไทยได้อีกทางหนึ่งครับขอบคุณครับ